ผมชื่ออามัน เมื่อก่อนเป็นครูสอนศาสนาอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆ เชิงเขาบูโด ที่นั่นมีเรื่องเล่าขานถึงป่าต้องห้าม เรื่องเล่าว่ากันว่า ใครที่ล่วงล้ำเข้าไปในป่าลึกจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย บางคนว่าได้ยินเสียงละหมาดแววมาจากกลางป่า ทั้งที่ไม่มีมัสยิดอยู่แถวนั้น บางคนเจอแต่รอยเท้าปริศนา รอยเท้าที่สองที่มักจะปรากฏขึ้นข้างรอยเท้าแรกของคนที่เข้าไป ผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้จนกระทั่งวันที่น้องชายผมหายตัวไป คืนนั้นผมจำได้ดี หมอกลงจัดจนมองอะไรแทบไม่เห็น ผมกับชาวบ้านออกตามหาจนทั่ว แต่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งรุ่งเช้ามีคนเจอรอยเท้าของน้องชายผมใกล้เขตป่าต้องห้าม ผมตัดสินใจจะเข้าไปตามหาน้อง ผมเดินลึกเข้าไปในป่า บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด วังเวงจนน่าขนลุก หมอกหนาจัดจนแทบจะบดบังทุกสิ่ง ผมได้ยินเสียงลมพัดหวีดหวิว คล้ายเสียงกระซิบข้างหู อามัน กลับไปซะ ผมพยายามไม่สนใจ เดินหน้าต่อไป จู่ๆ ผมได้ยินเสียง เสียงละหมาดแววมาจากที่ไกลๆ เสียงสวดมนต์ที่ฟังดูเศร้าสร้อยและโหยหา ผมเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมสังเกตเห็นรอยเท้าบนพื้นดิน รอยเท้าของน้องชายผม แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกซู่คือ ข้างๆรอยเท้าของน้องชาย มีรอยเท้าอีกรอยหนึ่ง รอยเท้าที่สอง รอยเท้าที่ใหญ่กว่า ลึกกว่า ราวกับเป็นรอยเท้าของสัตว์ร้าย ผมก้มลงมองรอยเท้านั้นอย่างละเอียด มันไม่ใช่รอยเท้าของคน ไม่ใช่รอยเท้าของสัตว์ที่ผมรู้จัก มันเป็นรอยเท้าที่น่ากลัว ผมรีบเงยหน้าขึ้น มองไปรอบๆตัว ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจ ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังจับจ้องมองผมอยู่ ใคร ใครอยู่ที่นั่น ผมตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากเสียงลมที่พัดหวีดหวิว และเสียงละหมาดที่ยังคงดังแว่วมา ผมตัดสินใจ ผมต้องออกไปจากที่นี่ ผมหันหลังกลับ ตั้งใจจะวิ่งหนี แต่ผมเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ผืนดิน ข้างๆรอยเท้าของผม รอยเท้าที่สองปรากฏขึ้น ผมแข็งทื่อ ขยับตัวไม่ได้ ผมรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังคว้าจับผมไว้ ผมพยายามจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา จากนั้นทุกอย่างก็ดับมืด ผมไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่ผมสลบไป เมื่อผมรู้สึกตัวอีกครั้ง ผมก็พบว่าตัวเองนอนอยู่หน้าปากทางเข้าป่า ชาวบ้านกำลังห้อมล้อมผมด้วยความเป็นห่วง พวกเขาถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามเล่าเรื่องทั้งหมดที่ผมเจอ แต่พวกเขาไม่เชื่อ พวกเขาบอกว่าผมคงแค่ฝันร้าย แต่วันต่อมาก็มีคนพบรอยเท้าสองรอย รอยเท้าของผมและรอยเท้าที่สอง ลึกเข้าไปในป่าต้องห้าม และไม่มีใครกล้าเข้าไปตามหาน้องชายของผมอีกเลย เรื่องราวของป่าบูโดยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับเสียงละหมาด เสียงฝีเท้าปริศนา และรอยเท้าที่สองที่รอคอยเหยื่อร้ายต่อไป